เจ็บใจ
วีจิขา วีจิ
เจ็บใจ
แซ่บหลาย อร่อยยังไงคะ อร่อยยังไงคะ
เจ็บใจ
แซ่บหลายเหรอลูก <laughs> หนูกินหนูกินไก่กับเฟรนช์ฟรายหนูชอบกินอะไรคะ
เจ็บใจ
แซ่บหลายแซ่บหลาย <laughs> แซ่บหลายแซ่บหลายบอแซ่บบอแซ่บบอ
เจ็บใจ
แซ่บหลาย <laughs> อ่ะแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บบอแซ่บบอแซ่บ
เจ็บใจ
แซ่บหลาย <laughs> บิดจมูกไปยัง นี่ บีบให้ป้าดิ ทำคิ้วไล่คิ้วให้ป้าป้าไล่คิ้วให้ป้าป้าดิ คิ้วป้าป้าจะได้เยอะๆข้างนี้ด้วย อ่ะข้างนี้อ่ะปิดอ่ะป้าป้าทำให้ก่อนอึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะสีทำให้ป้า อ่ะข้างนี้ด้วย ข้างนี้ด้วยอ่ะ อ่ะ เอาป้าป้าบีบจมูกให้นี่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  นี่นี่จมูกจะได้โด่งๆนี่ นี่
บ้าบ้า
ปาป๊าไหนผม ไหนผมนี่ผม ผมไหน
บ้า
ไหนปาก ไหนปากไหนจมูก
บา
คางคางแก้ม
เล่น
จมูกอะจมูกอะจมูกอันไหน จมูกอยู่ไหนจมูกอยู่ไหนจมูกอยู่ไหนอืมตาล่ะ
จะ
ตาโอ้ยยิ่งตาฟ้าเหรอ
นิ้ว
คิ้วคิ้ว
จี จี
จี
เบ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 
เอาใหม่สิ
ขาหลามีฮะฮะเบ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 
ไม่ใช่ เอาใหม่สิคะ เอาเร็วพี่เดีย
ขาขามียะฮะเบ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 
ไม่ ไม่ใช่ เอาหนึ่งก่อน
ขาหลาขามีฮะฮะเบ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 
วิจิทำมา ไม่ใช่ เอาใหม่ค่ะ หนึ
ขาสาม่นะอ่ะสี่ห้า
งเดี๋ยวฟังพี่อ้อย หนึ่ง สองสาม
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หก เจ็ด แปด เก้า
สิบ
สิบ
อ้าวเร็วเรียมั่งค่ะ
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้า
เก้าแล้วอะไรคะ
ห้าสิบ
เก่งมาก เอาอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ ได้ไหม คนเก่ง
อืม ใส่มาเลย อ่ะเอาใส่
อ่ะ สาวน้อยซักผ้าลูก ช่วยป๊าซักผ้าหน่อยค่ะ เอาผ้าใส่ดิช่วยป๊าป๊าซักผ้า เออผ้าห่มหนูค่ะเอาใส่ไว้ เสื้อป๊าป๊านี่นี่เสื้อบอลป๊าป๊า เนี่ยเอาเสื้อบอลป๊าป๊าใส่ก่อนสิคะ เออ เออเสื้อป๊าป๊า
เอา
เออนี่เสื้อป๊าป๊าจ้ะ เก่งมากลูกเก่งมาก สุดยอด น่ารักที่สุดเลยเออ เอาใส่ใส่ซักผ้าลูกซักผ้า อ่ะ เอาไปเสื้อเสื้อบอลเหรอป๊าใส่ไป เสื้อบอลเหรอป๊าใส่ไป ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลยครับ เก่งมากค่ะใส่ไปสิคะ เออใส่ไปเก่งค่ะ เก่งมากค่ะ อ่ะหมดแล้วนะใส่ไปสิคะใส่ไปจะได้ปั่นลูก
เอา
ใส่ไปใส่ไปดี
อืม
ไม่เอาไม่เอาใส่เข้าไป
อ่ะหนูเอาหนูเอาใส่ลูกหนูเอาใส่พี่จิ๋วเอาใส่เปลื้องไปเลยลูก
ใส่ไปอีกตัว ใส่ไปอีกตัวลูก
ใส่ไปเลย
เก่งมาก อ่ะใส่ไปสิคะใส่ไป
ยัดไป
ใส่ไปสิคะ ใส่ไปแล้ววางลูกเออใส่ไป
ยัดเข้าไปเลยลูกยัดเข้าไปเลยเออยัดเข้าไปเลยยัดยัดแรงแรงยัดแรงแรง
อ่า เก่งมากเก่งมากเก่งมาก